กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีส์เดียวกันทุกคนเลยนะครับ พี่ฟูอีกแล้วนะฮะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยนะครับตบมือ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ 1 เดือนมกรา2567นะครับผมซึ่งเป็นวันปีใหม่นั่นเองก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คลิปนี้พี่ก็จะมาบอกทุกคนว่าพี่ก็ดีใจนะครับพี่ก็ดีใจมากนะครับที่ได้มา live stream แล้วก็ได้มาเจอกับพวกเรานะครับ พี่รู้สึกโชคดีนะ ที่มีพวกเราเป็นคนดูของพี่นะครับ พี่รู้สึกขอบคุณมาก ไม่ว่าจะเป็นคนที่คอย support <laughs> คอยสมัครสมาชิกเป็นรายเดือนของพี่ไม่ว่าจะเป็นทั้งสมัครด้วยใจหรือว่าโดนพี่หลอกให้สมัคร หรือโดนพี่บังคับนะครับ ก็ขอบคุณมากที่ support กันมา แล้วก็ขอบคุณน้องๆ คนดูที่ติดตามกันมาเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้ไม่ได้ donate ไม่ได้ sub พี่ก็ตามก็ขอบคุณมากที่เข้ามาดูกันเข้ามาไลค์เข้ามาแชร์เข้ามาให้กำลังใจกันนะครับ ก็อย่างว่าปีที่แล้วก็คือสาหัสมาก ก่อนจะสิ้นปีโน้ตบุ๊กพี่ก็พังมอไซค์ก็พังนู่นนี่นั่น พังหมดนะฮะ <laughs> ก็ตามสภาพนะครับ ก็คิดถึงพวกเรา พี่อยากบอกเลยที่ไม่ได้ stream เล่นเกมกับพวกเราพี่คิดถึงพวกเรามาก อันนี้พูดจากใจ I love you เลยนะครับ เออนะใครว่าพี่ฟูเสแสร้งไม่ได้ พี่ไม่ได้เสแสร้งพี่คิดถึงพวกเราจริงนะฮะบางคนยังไม่รู้นะว่าพี่ช่วงที่โน้ตบุ๊กพี่เสียหรือโน้ตบุ๊กพี่พังเนี่ยพี่ไปนั่ง live stream ใน TikTok นะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามช่อง TikTok นะประมาณทุ่มหนึ่งพี่ก็จะนั่งพูดคุยกับพวกเราไปเรื่อยเปื่อยแหละนะครับ ให้หายคิดถึงกันนะฮะก็ขอบคุณทุกคนมากก็ปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาถึงแม้มันจะมีสิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งที่ไม่ตรงใจเรามาบ้างเล็กน้อยมันก็เรื่องปกตินะครับ ก็ปล่อยผ่านมันไปนะฮะก็อยากให้ทุกคนนั้นมีความสุขกับปีนี้นะครับ ก็แก่ขึ้นไปอีกหนึ่งปีนะไอ้พวกสาได้ยำสลัดผัก <laughs> ไอ้พวกแก่แต่ฉันแก่กว่าพวกแก่ เออ ก็ไม่ได้ตัดต่ออะไรมาก เพราะว่าพี่ก็บันทึกใน iPad นะครับ <laughs> ก็น่าจะตัดต่อให้ได้ดีที่สุดนะครับ ปีใหม่จัดหนักจัดเต็มแน่นอนปีนี้นะครับ พี่ฟูก็จะพยายามที่จะทำคลิปที่มันดีขึ้นนะครับเพื่อที่จะหาตังค์ไม่ไหวแล้วหาตังค์ซื้อคอมใหม่นะฮะอันนี้ถ้าใครอยากจะสนับสนุนพี่นะฮะหรือจะเป็นสมทบทุนร่วมบริจาคนะฮะหรือช่วยพี่ฟู มีตังค์ไปซื้อคอมใหม่ก็สามารถโดเนทได้หรือไม่ก็สมัครสมาชิกช่อง หรือไม่ก็ส่งขอบคุณนะครับ มันจะเป็นคำว่าขอบคุณมั้งพี่จำไม่ผิดนะฮะก็อย่าลืม สนับสนุนกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อน แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากที่อยู่ด้วยกันมาตลอด 1 ปีกว่านะครับ ที่พี่ stream มาหรือเปล่าประมาณนั้นแหละนะฮะก็ขอบคุณมากนะครับ รักทุกคนแล้วก็เป็นห่วงทุกคนคิดถึงทุกคนนะครับ ก็อย่าลืมแปรงฟันระวังฟันเป็นแมงนะฮะเอาไว้เจอกันโน้ตบุ๊กเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวเจอกันน่าจะเสร็จก่อนวันเสาร์นะฮะน่าจะวันเสาร์น่าจะเจอกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะฮะบ๊ายบายรักทุกคนนะ ไปขอให้มีความสุขมากๆครับเอาจักรแล้ไปดม